สวัสดีครับ ผมนนท์เองครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในช่วงเปิดช้าแต่เปิดนะกล่องที่ 2 แล้วนะครับ และกล่องที่เราจะมาเปิดภายในวันนี้ก็คือกล่องที่มีชื่อว่า Legacy of Destruction นั่นเองครับ ซึ่งภายในกล่องจะประกอบไปด้วย2การ์ดทั้งหมด 30 ซองนะ แล้วก็ซองพิเศษเพิ่มอีก1ซอง และการ์ดทั้งหมดภายในซองนี้ก็จะประกอบไปด้วยการ์ดตามนี้เลย หากว่าใครอยากจะเปิดหาการ์ดแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อการ์ดจากที่ไหนนะครับ ผมก็ขอแนะนำร้าน Modern Card เลยครับ ร้าน Modern Card นะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายถูกลิขสิทธิ์แน่นอน 100% นะ หากใครไม่สะดวกที่จะไปซื้อทางหน้าร้าน ทางร้านก็มีบริการขนส่งสินค้าออนไลน์นะ อย่างตัวผมที่อยู่ต่างจังหวัดยังได้รับของภายใน 2-3 วันเลย นึกถึงการ์ดต้องนึกถึงร้าน Modern Card นะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแกะซองสักครู่นะ โอเคครับ หลังจากที่เราตัดซองการ์ดไปเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะแบ่งเป็น3ชุดนะครับ ชุดแรกก็จะประกอบไปด้วย10ซองนะครับ ชุดที่2ที่3ก็เหมือนกันนะ ทีละ10ซอง อันนี้ยังไม่ได้เทออกมานะ โอเค เรามาเริ่มที่ชุดแรกกันก่อนนะครับ ผมขอบอกตามตรงก่อนนะครับ ว่าผมไม่ได้ ศึกษาข้อมูลหรือชื่อการ์ดใดๆของภายในซองเลยนะ แค่อยากจะเปิดก็เปิดนะครับ หากว่าผมไม่ได้พูดชื่ออะไรก็ขออภัยด้วย อาจจะไปใส่ชื่อทีหลังนะ โอเค เริ่มจากที่การ์ดใบแรกนะครับ เป็นการ์ดของเอดิเกียนะ เป็นการ์ดใหม่ใช่ไหม ผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นชื่อขึ้นอะไรทีหลังแล้วกันนะครับ การ์ดต่อไปนะครับ ใบนี้เหมือนจะเป็นการ์ด art ใหม่ ไม่ใช่ art ใหม่ การ์ดใหม่นะครับ ที่เคย มีอยู่ในยูกิอยู่แล้ว แล้วก็มาทำใหม่อีกทีหนึ่งใช่ไหม เป็นเทคใหม่เล่นกับยูเบลได้ใช่ป่ะ ถ้าจะไม่ผิด โอเค ใบต่อไปนะครับ อันนี้การ์ดเวทของ Snake Eye ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิดนะ เป็นการ์ดใหม่ของ Snake Eye นะ อันนี้การ์ดกับดักใหม่ของ Lightlord ใช่ไหม ผมจำไม่ได้นะครับ น่าจะใช่นะ โอเค เฮ้ย ผมลืมบอกเป้าหมายนะครับ เป้าหมายของเราวันนี้ผมอยากได้มังกร3สีนะครับ แค่นั้นแหละ โอเค ไปต่อ อันนี้ไรกะใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหม การ์ดธีมใหม่นะครับ ธีมไรกะ ธีมนี้เหมือนว่าจะเล่นคล้ายๆไตบิเกตนะ โอเค ไปต่อไปนะครับ Silent Swordman ตัวใหม่หรือเปล่า ตัวใหม่หรืออันใหม่จำไม่ได้นะครับ ของเสริม Snake Eye ส่วนใบนี้ อะไรวะจำไม่ได้ครับผม ไม่รู้เลยดีกว่า ข้ามไปครับ เฮ้ย อันนี้ใช่ไหม การ์ดในธีมที่ผมอยากได้ น่าจะใช่นะ มังกรสามสี มาแล้ว1ใบ อันนี้การ์ดซ้ำนะครับ นะนี่ก็ธีมไลกาใช่ไหมการ์ดธีมใหม่โอเค นี่ก็เหมือนกันนะการเวทต่อเนื่องไลกากับดัก Lightlord นะ อันนี้ของอะไรวะวิชคราฟหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับผมข้ามไปนะ นี่ Lightlord การ์ดใหม่นะน้องจะเป็นดากูลกลายเป็นตัวจิ๋วซะแล้วนะครับ อันนี้ไดโนเสาร์ใบใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ทำไมคลิปนี้ดูไม่มีความรู้เลยวะใช่ครับไม่มีนั่นเองนะ อันนี้กับเวท UA ใช่ไหมเวทใหม่ของ UA ผมจำชื่อทีมนี้ไม่ได้แต่จำได้ว่าคนดูเคยเล่นกับผมอยู่ ผมจำชื่อทีมนี้ไม่ได้นะครับแต่ยินดีกับการ์ดใหม่เขาด้วยนะผมรอวันที่ Gatekeeper ผมได้การ์ดใหม่อยู่นะครับ ใส่เลสแมนไปเดิม ไว้นะครับไว้เดี๋ยวนี้มีอัศวินแล้วนะหลังจากที่ไม่ได้เห็นอัศวินของไว้มาเป็นชาตินะครับในที่สุดปราสาทเขามีอัศวินสักทีนะครับ จำชื่อไม่ได้ข้าม โอเคการ์ด ทีมหามังกร3 สีผมมาอีกใบหนึ่งละ อันนี้เดี๋ยว ใช่ปะ secret ปะ secret ใช่ไหม ใช่ปะเนี่ย น่า จะใช่ secret ออกแล้วเหรอ secret ออกไวเกินฮัลโหล แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยวันนี้คืออะไร มัชมาลอนนะครับมัชมาลอนเอฟเฟกต์ใหม่การ์ดใหม่นะครับมังกร3 สีตัวที่1มาแล้วนะแปะไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้การ์ดซ้ำนะครับ ผมจำชื่อน้องไม่ได้ ผมจำชื่อน้องไม่ได้แต่น้องน่ารักมากเลย มาแล้วนะครับมังกร3สีตัวแรกของเรามาทั้ง3หัวเลยเป็น UR ซะด้วย ขอสัมผัสขอผมทัช ไม่ใช่ UR นี่ เดี๋ยวนะไม่ใช่ UR อันนี้เกรดอะไรวะเดี๋ยวผมขึ้นชื่ออีกทีนะครับ feeling เหมือนตะไบเล็บได้เนี่ยผมจำไม่ได้ละ แต่โอเคเลยผมโอเคผมโอเค ผมโอเคเป็นตีที่ผมอยากได้นะครับ รายกะนะ เอาเวนออกก่อนไม่เกี่ยวข้อง กับดัก เลยไปหลายใบเลยวะ อะไรจำไม่ได้ การ์ดใหม่นะครับการ์ดใหม่ที่เป็นการ์ดเก่าไม่งงกันนะ โอเคมังกรอีกสีหนึ่งมาละ ไว้ตัวเดิม การ์ดเดิม จำชื่อไม่ได้นะครับแต่เหมือนว่าจะมีเนื้อเรื่องใช่ไหม เดี๋ยวค่อยแปะชื่อให้อีกทีนะครับ อันนี้อะไร ไม่รู้เอดิเกียนะครับอ่ะซ้ำ การ์ดใหม่ Lightlord ใช่ไหม ทำอะไรได้ไม่รู้ เห็นว่ามี deck ใหม่ใช่ไหมที่เอาการ์ดพวก Lightlord กับ Tearlament ไปผสมกันแล้วก็ทำ deck ยิง life point อ่ะเดี๋ยวผมแปะรูป deck ขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นี่ไม่รู้จัก การ์ดซ้ำ การ์ดเอดิเกียใบใหม่นะ ของเซอร์เบเกียนั่นเอง มัชมารอนใบที่เท่าไหร่ละ ตัวนี้ก็เหมือนจะซ้ำหน้าซ้ำตาแล้วนะครับอันนี้เพิ่งได้ใบที่2แล้วก็โอเคหมดแล้วนะครับ ชุดแรกของเรา12หมดแล้ว โอเค ซองต่อไปนะครับ โอเคครับอันนี้ก็มาอยู่ในชุดที่2แล้วนะเราจะรีบเปิดรีบไปเลยนะครับ มาดูกันนะ โกไพใช่ไหม TP นี่โกไพแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าการ์ดอะไรการ์ดใหม่แหละ ข้ามไป ไดโนเสาร์ตัวใหม่ตัวเดิมตัวเดิม การ์ดใหม่ของ Silent Swordman นะครับ การ์ดเดิม อันนี้เคยมีการ์ดกับดักของมันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแปะไว้นะครับว่าเมื่อก่อนมันเคยเป็นการ์ดอะไรนะ การ์ดของเซอร์เมดิเกีย การ์ดนี้เหมือนจะมีความเชื่อมโยงอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมแปะรูปทิ้งไว้นะครับผม ถ้าผมเจอนะของเซอร์เมดิเกียครับ การ์ดใหม่สเน็กไอนะ การ์ดใหม่ของสเลนซอนแมน นี่ การ์ดของธีมใหม่อ่ะชื่ออะไรนะกอบบินอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ การ์ดซ้ำนะ ซ้ำ โอเคมังกรอีกใบหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิดในช่วง พักหนึ่งของยูกิโอมันจะเอาอะไรนะ Mirror Force ทุกใบมารวมกันใช่ไหมเดี๋ยวถ้าผมหาภาพเจอเดี๋ยวผมมาแปะนะครับ เซเลซอนแมนไว้ การ์ดซ้ำ การ์ดธีมใหม่จำชื่อไม่ได้โอเคไลกานะครับไลกาตัวแรกมาแล้วนะ ซ้ำซ้ำ ผมจำชื่อ deck นี้ไม่ได้จริงว่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ผมจำหน้าตัวนี้ได้นะตัวเนี้ยจำได้อยู่นะครับ โอเคการ์ดธีมใหม่โอ้ UR ใช่ไหม หีบทองปิดผนึกแบบใหม่นะครับผมแบบ UR นะ มังกรซ้ำซ้ำ อันนี้เป็น SR ธีมไลกาใช่ไหม เชียการ์ดเก่าก็ลืมชื่อการ์ดใหม่ก็ไม่รู้จักชื่อทำไงดีช่างมันนะครับเอติเกียไม่ใช่อะไรเกียนั่นแหละจำไม่ได้แล้วเป็นการ์ดของมูโต้ใช่ไหม การ์ดไลกะใช่ไหม การ์ดตีมใหม่ ซันเดซอนแมน จำชื่อน้องไม่ได้การ์ดเกินมาใบหนึ่ง การ์ดที่สวยแต่จำชื่อไม่ได้ กอบบินอ่ะโกไพร ไดโนเสาร์ตัวใหม่ที่เป็นการ์ดเก่าโอ้ Silent Magician นะครับ ระดับ SR สวยใช้ได้ การ์ดซ้ำอ่ะซ้ำ ธีมอะไร ไม่รู้ลืม ข้าม การ์ดซ้ำการ์ดซ้ำ นี่การ์ดไลกะใช่ไหมUR ตัวนี้ จำชื่อไม่ได้ครับประธานอภัย ไม่ใช่มาโดเช่มาสมารอนใบที่เท่าไหร่ไม่รู้ ไลกะ Lightlord ของเสริม Snake Eye แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดใบนี้มีราคานี่ ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ระดับนี้ใช่ไหม UR ใบนี้ก็โอเคนะครับผมการ์ด ในกล่องนี้ได้มา2ใบก็ดี ต่อไปชุดที่3เจอกันชุดที่3ครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับกองใหม่กองสุดท้ายแล้วนะ30ซอง10ซองสุดท้ายนะครับโอเคเพิ่มเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มเลย ครับ เข็มมังกรใบใหม่ สาม การ์ดใหม่ใช่ไหม Snake Eye ใบใหม่ ซอสแมน กำลังนึกชื่ออยู่นะครับแต่เป็นการ์ดธีมที่แล้วจำได้แค่นี้จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวแปะชื่อไว้นะครับ รายการการ์ดใหม่ยังไม่มีโอเค มันใช่รายการไหม ไม่น่าใช่ ยังไม่มี ยังไม่มีโอเค สาม อ่ะธีมนี่แหละที่ผมค้างเมื่อกี้ใช่ไหม อยู่ไหนวะหาแป๊บเอาหาไม่เจอ นี่ไง อ่ะใบนี้นะครับธีมนี้แหละครับผม ซ้ำ การ์ดใหม่ครับผมก็ธีม นั่นแหละผมจำชื่อไม่ได้ บัลลังก์ยูเบลนะครับ กว่าจะมานะบัลลังก์นี้ ผมเพิ่งนึกได้นะว่ามันมีอยู่ด้วยไม่ได้เห็นนะครับ โอเคสุดท้ายก็ซ้ำนะครับ เอ้ยไม่ดิการนี้การใหม่ประดานอภัย โอเคมาถึงไฮไลท์สุดท้ายของเรานะเป็นซองพิเศษนะครับซึ่งผมแกะแล้วนะครับแกะจากด้านหลังยังไม่ได้ดูนะแค่มันปริ้นออกมานิดหน่อยโอเค มันจะมีอะไรดีบ้างวะเดี๋ยวของภายในซองนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปอีกทีนึงนะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้ว มาดูกัน ผมอยากได้อะไรจากตัวนี้วะถ้ามันดีสุดก็เป็นกันโดล่าใช่ไหมไม่ก็ไอ้ใบ ผู้หญิงสองคนนั่นแหละมันควรเป็นฟอยล์ใช่ไหม เนี่ยสองใบเนี้ย ขอปีกเป็นอีกหนึ่งระดับแล้วกันอยากได้ Quarter Century อ่ะมีปะน่าจะมีนะโอเคมาดูกันครับ 1 2 3หลังจากที่เราเปิดมาทั้งหมดแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างซึ่งผมจะสรุปแค่การ์ดที่มีระดับ SR ขึ้นไปเท่านั้นนะ ใบแรกเลยครับเป็นSilent Magician ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ต่อไปก็จะเป็นการ์ดของ Snake Eye นะครับ เป็นการ์ดSR ของ Ritual ใช่ไหมน่าจะ Ritual นะ บัลลังก์ของ Yubel การ์ดธีมใหม่นะครับขออนุญาตนะที่ลืมชื่อนะไม่รู้จักเลยดีกว่า อันนี้การ์ด SR ของรายการนะครับ เราเข้ามาฝั่งของ UR บ้างแล้วนะเป็น Black Mage ตัวใหม่หรือเปล่า ผมขออภัยนะที่ไม่มีความรู้เลย ใบนี้นะครับอีกใบหนึ่ง แล้วก็หีบทองใบใหม่ที่เป็นแบบต่อเนื่องนะ อ่ะแล้วก็การ์ดที่เราได้จาก ซอง Legacy นะครับซองพิเศษนะซึ่งการ์ดนี้ก็เป็นระดับ UR นะครับผมไปเช็คมาละ ส่วนนี้ Secret นะครับ โชว์ราคาเป็นหนึ่งโอเค มองยากจังแพ็คนี้มองยากมากเลย Secret แหละ Secret นะครับแล้วก็ใบสุดท้ายนะครับผมไปหามาแล้วมันคือการ์ดระดับอะไร Ultimate นะครับการ์ด Ultimate มันดูยากอย่างวะ เห็นไหมเห็นไหม น่าจะเห็นครับแถวๆนี้มีจุดๆฟอยๆอะไรไม่รู้ มันดูยากอะ ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่ามันเป็น UR หรืออะไรนะครับแต่ก็เป็นเป็น Ultimate นะ Feeling แบบ การ์ดตะไบเล็บเราได้เป็นยังไงกันบ้างกับการเปิดการในครั้งนี้ครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เตรียมความรู้อะไรก่อนเปิดแล้วก็ตามแต่ก็ขอประทานอภัยตรงนี้ด้วยนะไว้คราวหน้าผมจะศึกษาข้อมูลก่อนที่จะมาเปิดการนะครับส่วนใครที่มีข้อแนะนำนะครับหรืออยากให้ผมปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับผมก็ขอฝากร้าน Modern Card มาในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับส่งเร็วส่งไวทันใจแน่นอนครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ